สวัสดีครับคุณจอย ไม่ทราบว่าคุณจอยว่างไปกินข้าวกับผมสักนิดไหมครับ ไม่ว่าง ขอโทษครับ <laughs> โอเคครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Minecraft Pixelmon ใน EP ที่เท่าไหร่แล้วแฮะน่าจะ EP ที่ 3แหละ โอ้หลังจากที่ part ที่แล้วเราได้เจอกับ หมู่บ้านแห่งนี้ ช่างเป็นสวรรค์ซะเหลือเกินโอ้มี Pokemon Center ตรงนู้นด้วย เดี๋ยวเราจะขโมยของมาขายกัน นี่ไง มีของเต็มเลย แล้ววันนี้ผมก็ได้ลง mod มา นี่เป็น mod map โอ้โหมันบัง ทำไงดีมันบังจอ เฮ้ยไม่ใช่ดิอันนี้อะไร อะไรเคย นี่ไง quest เนี่ยพอเจอหมู่บ้านเราก็จะเจอ ผู้คนที่มี quest เราสามารถกดคลิกขวาแล้วก็รับ quest มาได้เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น <laughs> ไม่ เอาซวย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอาเวียนละ <laughs> นี่มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ทำไมเรามาอยู่ในน้ำเนี่ย โอ้จะตาย ไม่นะของเยอะ อย่าตาย อะไรเนี่ย ไม่ โอ้โห เฮ้ย อ้าว <laughs> เมื่อกี้นี่มันอะไร ครับกลับมาอยู่ในป่า jungle เกิดอะไรขึ้นกับเรา ไม่ตายแต่กลับมาในป่า jungle โอ้โห แล้วเราจะกลับไปที่หมู่บ้านยังไงเนี่ย ซวย โอ้ย ไม่ได้ mark waypoint ไว้ด้วยไหนดู map สิ map เขาดูยังไง ดูไม่เป็นอีก สวยจัดๆ เอาล่ะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆอีกรอบ ทำว่อนใหม่ เอาล่ะพ่นไฟ Ember ไม่โดนอีก เฮ้ยโดนอยู่ แต่มันช้า Ember โอ้โหโดนดอกเดียว Ember เรา ออกมา เจ้ากาไบสุดที่รัก ฟันมันไป นี่ไงเรียบร้อย ได้ขนนกมาแล้วก็ได้อะไรไม่รู้เนี่ยเขาเรียกอะไร เอ้าหล่นเฉยเลย ของเราเต็ม เกมอยากได้ขนนกไง จะเอาขนนกมาไว้ทำ ปลาทิ้งไง เอาไว้ทำรองเท้า วิ่งไว อันนี้ไม่เอา ของเยอะ อยากจะบอกว่าวันนี้ ลง mod มาแบบเต็มที่ มี mod กระเป๋าแล้วก็มี mod map mod กล่อง mod แผนที่ โอ้โห แต่กลับไปที่นั่นไม่ได้ฮะ สวยจริงเลย โอ้ไม่ได้ตั้งเป็น ตายของไม่ตกซะด้วยถ้าตายนี่ของหายหมดเลยนะเนี่ย ไปทางไหนแล้วทีนี้ โอ้โหทำไมเราซวยขนาดนี้เนี่ย <laughs> จะลองกด quest ให้ดู กลายเป็น กลับมาโผล่ที่นี่ซะงั้น โอ้ทำไงดีเนี่ย ผมจะทำไงดีครับ ผมจะต้องเดินไปเรื่อยๆอีกเหรอ โอ้จะตั้งหลักปักฐานที่นั่นแล้ว สวยจังเลย โอ้ โอ้ยเจ็บ เหมือนได้เริ่มใหม่อ่ะอุ้ยมีเหล็กมีเหล็ก นี่แหละที่ต้องการ เราต้องการเหล็ก โห4 อันพอดีโห5 อัน6 อัน สวยสวย สุดยอด เราจะเอามาทำเป็น รองเท้าวิ่งเร็ว เดี๋ยวทำเตาซะก่อน ในเกมขอทำรองเท้าก่อนแล้วกันมีหนังแค่3ไม่พออ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราอ้าวทำไมมันไม่ขึ้นมา อันนี้ไม่ใช่เหรอ คนละหินเหรอ ทุบใหม่สิ ก็หินเดียวกันเนี่ย ผมต้องทำในโต๊ะคราฟ โอ้ยเจอเหล็กอีก โชคดีชะมัดนี่มันต้องทำงี้โอ้โห เราก็ไม่รู้ไงเมื่อกี้ ยังไง มีถ่านหรือเปล่า เดี๋ยวหาถ่านสักนิด ชีวิตจิตแจ่มใส โอ้อยากได้กระเป๋าแล้วโอ้โหแบบนี้อย่างดีนี่มันมี รูถ้ำให้เราดูด้วย เราสามารถเข้าไปในถ้ำแล้วไม่หลง เดี๋ยวเกมขอสำรวจดูก่อน นี่ไงเจอถ่าน เจอเจ้าตัวขุดดินด้วย เราจับมาขุดดินได้ไหมเนี่ย <laughs> Pokemon พวกเนี้ย ขุดถ่าน ขุดถ่านไปเรื่อยๆถ้าเหนื่อยก็นอนพักนะจ๊ะ ขุดไป เราพอแต่ มาเผาพอละ ได้ยินเสียงกุจิกกุจิกด้วย แล้วก็ซูเบสข้างล่าง โอเค ได้เรียบร้อย อุ้ยมีตัวสล็อตนะเนี่ยตัวสล็อต ว้าว Slot Machine หรือเปล่าร้องเพลงให้ฟังหน่อย Slot Machine ไหม ไม่รู้ทุกคนจะรู้จักหรือเปล่า <laughs> Slot Machine เรามีตัวธาตุพืชแล้วแต่ลิงนี้ก็เท่นะ เพราะนั้นบนเขา เราอยากได้หนังอ่ะ เราฆ่าลิงตัวนี้เราได้หนังไหม ลองฆ่าไหม อุ้ยเจอปลา คอยคิง อยากได้คอยคิงสีทองอ่ะ ฆ่ามันสิลองฆ่าไอ้ตัวนี้สิ นะ เอาทำไมโยนไม่ได้ <laughs> เฮ้ยโยนไม่ได้แฮะ โอ้ปุ่มซ้ำกันเนี้ย เดี๋ยวขอตัดไปตั้งปุ่มสักนิด เกิดอะไรขึ้น ทำไม <laughs> โยนไม่ได้โอ้โหอันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่ เอาเป็นโอ้ยไม่ได้อีก เอาเลข2แล้วกัน มันซ้ำกับจัดของ ได้แล้ว มา ใช้ท่า Thunder Shark มันอ่านว่า Shark หรือเชงก็ไม่รู้ Thunder Shock นี่แหละ <laughs> โอ้ Thunder Shock มันอ่านว่าช็อค โอ้ได้เมียวมาทำไมเนี่ย โอ้อุตส่าห์อยู่ที่หมู่บ้านเมื่อกี้ ไอ้นั่นมันส่งเรามา เกิดใหม่ ในโลกของโปเกมอน <laughs> นี่ไงตำนานการเกิดใหม่ ของโปเกมอนเทรนเนอร์ โอ้โห ยังสวยเลย เฮ้ยไอตัวนี้ได้อะไร บากันบากัน สู้ไหมลองดูไหม เราต้องใช้ธาตุพืชสู้กับ ธาตุหินเนี่ย ไม่ได้อ่ะ <laughs> อุ้ยมีเหล็กมีเหล็ก โอ้เราโชคดีเนี่ย เราเจอเหล็กเยอะ ขอเก็บเหล็กก่อนสักหน่อย เยี่ยมเลย ขุดมา ขุดมาให้หมด นี่อ่ะได้แล้ว เอาไปเผาเพิ่ม เอาจนกว่าจะครบอ่ะ โอ้ของก็ยังขายไม่ครบเลย ดันวาร์ปมานี่ทั้งนั้น <laughs> เซ็งจัดๆโอ้เก็บฐานด้วยเผื่อได้ใช้งาน โอ้ทำไมเราซวยขนาดนี้เนี่ย มาเกิดใหม่ในโลกโปเกมอนซะงั้นทั้งที่อยู่ในโลกโปเกมอนอยู่แล้ว ไม่ได้แฮะต้องทิ้งของ กระเป๋าก็ต้องคราฟอ่ะ กระเป๋านี่ใช้อะไร มันดูในนี้ได้ไหม ไหนดูซิ กดยังไง กดไอ้ที่คราฟมายังไง ไม่ใช่แฮะ ไม่ได้อะ มันอยู่แถวเนี้ยหานี่ได้ละ อยากได้กระเป๋า มีกระเป๋าให้ฉันไหม ไหนลองดูสิ กระเป๋า ไม่มีอ่ะ ทำไมเราจะเห็นกระเป๋าเนี่ย มีแต่อะไรไม่รู้ โอ้โหอย่างสวย เดี๋ยวเรารอเหล็กเผาซะหน่อย ไปทางไหนดีเนี่ยเฮ้ยไอ้ตรงนั้นอะไรอะแดงๆเดี๋ยวเราขึ้นภูเขาไปทางนู้นแล้วกัน เผื่อจะเจอหมู่บ้านแห่งใหม่ <laughs> ซวยจะจัดเลย อันพวกนี้ทิ้งไว้นี่ก็ได้ที่เก็บไม่เพียงพออาหารก็ยังไม่ได้เก็บมาเลย โอ้ ยังซวยอะครับ เกิดใหม่ในต่างโลก ในโลกของ Pokemon โอ้โหโดนโจมตีซะอีก ไม่นะ ไอ้เจ้า แลคทาทุยร่างสอง ฆ่ามันซะ ตายไหม นี่ไง โอ้โห เก็บแต่เนื้อธรรมดามา เอาไว้กิน เราขึ้นภูเขาไปบนนู้นแล้วกัน จะได้ส่องดู ว่าที่ไหนมันน่าอยู่ โอ้ย ไม่น่าเลย เผื่อจะมี Pokemon เทพๆอยู่ข้างบนนี้ด้วย อยากได้ลูคาริโอด้วย แต่ไม่รู้ไปเกิดไหนขึ้นไม่ได้ ยากเย็นแสนเข็น ไม้นี้เราเสียสละมันเลยแล้วกัน <laughs> มันลกของ กระโดดขึ้นมา โดดขึ้นมา อยากได้ตัวนั้นน่ะ ไอ้ผึ้งอ่ะ ตัวนั้นมันน่าจะพัฒนาเป็นผึ้งไหม ผมไม่รู้แฮะ ว่าตัวไหนมันพัฒนาเป็นผึ้งได้ ผึ้งนี่ก็ชอบ ตัวมันเท่ดี มันจะมีเหล็กในติดอยู่ ป่า jungle อยากเจอหมู่บ้าน อยากมีที่พักผ่อน หย่อนใจ โอ้โห ภูเขาไม่มีอะไรเลย มาอยู่ที่ใหม่ เราต้องหาหนังด้วย สักหนึ่งอัน อู้เจอของเจอของเนี่ย เจอของตรงนี้ <laughs> เพิ่งเจอหมู่บ้าน เราได้อะไรอ่ะเมื่อกี้ ไม่รู้แฮะ มันจะได้อะไรไม่รู้ อุ้ย มีคนอยู่นี่ โอ้สวัสดีครับด็อกเตอร์ สวัสดีฮะ บังเอิญว่าผมผ่านทางมาทางนี้ ผมโดน ชาวบ้านส่งมานะ มันส่งผมไปอยู่ใต้น้ำเนี่ย อ๋อบังเอิญด็อกเตอร์ก็ไม่รู้นะ ด็อกเตอร์ก็โดนส่งมาเหมือนกัน เอาเลยครับ โอ้โห อุ้ยอุ้ยดูคาริโอเนี่ยโอ้ยเจอ โชคดีโชคดี โอ้จะจับได้ไหมอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้มีคุณลูคาริโอเอ้ยนี่มันริโอรุนี่ เรียวริโอรุไม่ใช่ลูคาริโอ แป๊บนึง ขอเปลี่ยนตัวก่อน เฮ้ยมีนี่ด้วยตัวเนี้ย เจ็บเจ็บเจ็บแต่บอลเรามีแค่3ลูกดิ เราต้อง ทำดีๆเอาละใจเย็นนะ เฮ้ยอย่านะอย่าตายนะโอเคไม่ตาย อีกสักดอกน่าจะไม่ตาย อย่าโอ้โหสีแดงกำลังดี เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย จังหวะนี้ อันนี้สแตทอะไรไม่รู้ โยนบอลเลย เอาลูนบอลซะก่อน ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดนสาธุสาธุได้เถอะได้เถอะมาอยู่กับพ่อเถอะลูกพ่อมามามาได้ เยี่ยม โอ้โหไหนขอดูหน่อยสิ ว้าว โอ้ริโอรุ ได้ริโอรุมา อย่างเยี่ยมเลย ได้ริโอรุมาด้วย จะดู stat มันอะ ไหนดูสิ โอ้โห defense ไม่เป็นไร ดีกว่าลดพลังโจมตี โอ้โหอย่างน้อยก็ได้มาแล้ว อย่างโชคดีอะครับ โหนี่เลเวล43เลยฮะไม่กล้ายุ่ง อุ้ยนี่เจอตัวนี้ก็อยากได้ นี่ มันจะพัฒนาเป็นบางกิรัต แต่เลเวล50แล้วเนี่ยจนกว่าจะพัฒนา จับเลยดีไหม โอ้โหมีแต่แบบ Pokemon ที่อยากจับทั้งนั้นเลย <laughs> ไหนลองดูสิ จะได้ไหมสแลช โอ้สแลชนี่ค่อยไป โอ้โหโจมตีเราแรงเนี่ย เอานี้ double อะไรไม่รู้เนี่ยท่ามังกร โอเคได้อยู่ ทีนี้เราโยนบอลใส่เลย เอาละขอให้ได้อีกตัว ได้เถอะ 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 มันเอามา combo กับตัวกาไบเราได้ โดยการใช้ Sandstorm นะ ได้เถอะลูกเดียวอีกลูกมีลูกเดียว มาอยู่กับพ่อเถอะลูกมา ลุ้น ได้ไหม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 โอ้โหได้ โอ้โหเราอย่างโชคดีอ่ะ ถึงจะโชคร้ายแต่เราก็โชคดี แต่ตอนนี้บอลหมดเกลี้ยงเลยต้องหาหมู่บ้านแล้วกัน เราจะได้มีที่ซื้อบอลซะหน่อย โอ้โห ที่นี่ที่ไหน นอนเพื่อโอ้โห
Lexio.
จะนอนเพื่อที่จะให้เลือดมันรีอะนะ ไหน มาโจมตีหน่อยสิ ลีฟ เลเซอร์ลีฟ เรียบร้อย อันนี้ไม่รู้ทำอะไร นอนซะก่อน โอ้ยเดี๋ยว ต้อง นี่เราเปลี่ยนตัวเลย เกมจะเอาตัวอะไรออกดีฮะ เอาตัวนี้แล้วกันสิงโตเนี่ย เดี๋ยวเราเอาของใส่ไว้ให้มัน จะได้ไม่เปลืองช่อง <laughs> ได้ไหมกูใส่ไม่ได้สักอันเลย อันนี้ได้ไหมไม่ได้ฮะ แล้วอันไหนได้อะ <laughs> ไม่ได้สักอันเลย ไม่เป็นไรช่างมันนอนก่อน อุ้ยเจอบอสนี่ตรงนี้ บอสสี ฟ้า เอาละขุดที่นอนมานะ เมื่อกี้เจอบอสแถวนี้ นู้นอยู่ตรงนู้น ถ้าเราฆ่าบอสได้ เราจะได้ของดี นะ บอส ขอสู้บอสหน่อย โอ้วันนี้โชคดีมากเลย ได้ตัวที่อยากได้มาทั้งสองตัวเนี่ย นี่โอ้โหบอส ไชนี่สีฟ้า โอ้ไหวไหมเนี่ย เลเวลเท่าโอ้โห เลเวล89บ้าไปแล้ว เอาอันนี้แซนทอมอะไรสักอย่าง แซนทอม ขอให้มันไม่มีท่าโจมตี จะดีมากเลยโอ้โหมีแล้วแหละ <laughs> ตายเรียบแน่นอนหนีกันหนีไม่ได้ซะด้วย หนี ลัน ลันเร็วลุงพ่อหนี หนีแล้วหนีแล้ว ไม่ได้ฮะสงสัยต้องสู้แล้วแหละ สปอร์ท่าหลับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้ออกมา ต้องสู้นะลูกพ่อ โอ้โหเจ็บ โอ้แต่มันตีไม่ค่อยแรงนะ ล็อกสไลด์ โอ้โหไม่ได้ เรียบร้อยตายชัวร์ๆรีบ ท่านี้เรียบร้อยฮะ <laughs> ไม่น่าจะรอด เลเซอร์ลีฟ เรียบร้อย เรียรู้ของพ่อ wake up ไม่ได้ฮะ เรียรู้เนี่ยการที่จะพัฒนาร่างมันได้จะต้อง มีค่าความสุข ที่เยอะพอสมควรซึ่งจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ โอ้ตายให้หมดซะ <laughs> ตายให้หมดเถอะ ยอมละ เลเวลต้อง89เนี่ยใครจะไปสู้ได้ โอ้โหยอม ยอมเป็นข้าวมันไก่แฮ่ <laughs> คนละยอม อุ้ยนกพิเจียน พี่จอด ไหน หมู่บ้านขอหมู่บ้านซะหน่อย ไม่งั้นก็ เป็น Pokemon center ก็ได้ เซ็งเลย พัดภาคจากหมู่บ้าน ถ้าเรามีท่าไฟนี่เราจะสามารถ บินกลับไปยังโปเกมอนเซ็นเตอร์ล่าสุดที่เราสามารถ ที่เราทำการรักษาไว้ นั่นแหละคือข้อดีของมัน เก็บอันนี้มาด้วย เราจะซื้อเอาดีกว่า เราจะไม่ลงฟาร์ม เราจะซื้อโปเกมอนเอา เป้าหมายของเรา บางอย่างที่ซื้อไม่ได้เราถึงจะ ทำการลงเหมืองครับ นะ แล้วก็อุปกรณ์ส่วนใหญ่ เกมจะพยายาม ให้มัน drop จากโปเกมอน จะไม่เอา จากการลงเหมืองอะนะ อุ๊ย วันนี้มันก็ที่เดิมอะที่เรียรู้มันเกิด เดินทาง เราอยากได้หนังเนี่ย แต่เรายังไม่มีหนัง <laughs> แถมโปเกมอนก็ตายหมดแล้ว มันต้องมาที่ทุ่งหญ้า มันถึงจะมีหนังให้เรา อยู่ตรงไหนเอ่ย ไม่มีเลยแฮะ หมู่บ้านก็ไม่เจอ หมู่บ้านมันใหม่ ไอตัวนี้เราฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้ว เราสามารถใช้ยาเพิ่มเลือดให้มันก็ได้นะ กระโดดขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็อ้อมมาทางนี้ อันนี้ แกะ เราอยากได้หนัง ไอหมาน้อยนี้จะมีหนังไหมเนี่ย เดี๋ยว ขอเพิ่มเลือดให้มันสักหน่อย กับ ตัวมันชื่ออะไรเนี่ย พุบ อะไรภูพีท่านอะไรทุกอย่าง <laughs> โอเค ไหนมา จะมาสู้กับหมาซะหน่อยเจ้าหนัง ใช้ท่านี้แล้วกันดาร์คพัน มันไม่มีมือมันต่อยได้ไง ขอหนังสักกันจะได้วิ่งไวๆ เร็วๆ ขนนกมีแล้วได้อยู่ชนะอยู่แต่ไม่ได้หนังไง อุ้ยตัวนี้นี่ได้หนังแน่นอนตัวนี้ก็เก่งนะ เป็นตัวเริ่มต้นที่ เราสู้แล้วได้ เขาเรียกอะไร เราได้ตัวที่เก่งมาเลยถ้าเราจับมันได้แต่ต้องเอาเลเวลเยอะกว่านี้เดี๋ยวจะมีตัวอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นวัว ตัว buffalo อ่ะเก่งมากๆตัวนั้นน่ะสุดยอด มันจะมีท่าหนึ่งที่โจมตีทีเดียวแบบ ตายอ่ะ อ้าวเรียบร้อย เรากำลังจะตาย ใช้ เพิ่มเลือดซะก่อน เดี๋ยวเราเพิ่มให้กับ นี่กาไบเดี๋ยวเรากาไบออกมาสู้ มันโจมตีเราไหม เราใช้สตอมปิง มัน <laughs> อ่านว่าอะไรไม่รู้ แล้วก็ใช้ท่าดับเบิลคัมอะไรเนี่ย โจมตีท่ามังกรโอ้โหไม่ค่อยแรง ได้ประมาณ 60% ไอ้ 40% มันเหลือ 60% อีกรอบน่าจะตาย เราจับมันไม่ได้แล้วล่ะ เพราะเราหมด ความหวังนั่งน้ำตาซึม ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเวลา กดอะไรเนี่ยแล้วผมจะกดรัวๆกดรัวๆไม่เอา โอ้ไม่ได้หนังอ่ะ อันนี้ก็ได้ขนแกะไม่อยากได้อุ้ยลืมดูเลเวล20มันอยากสู้กับเราอ่ะ ใจเย็นนะ เปลี่ยนตัว กาไบออกมา กาไบอย่าตายนะ แกคือความหวังของฉัน ใช้ท่านี้ โอ้โหปิดฉาก อันนี้ Sand Attack ไม่เอา โอ้มันได้แต่เนี่ยเอาแต่เนื้อมาแล้วกันเอาให้ปิ้งกิน เดี๋ยวได้หนัง ตัวนี้น่าจะได้กระดูก ตัวนี้จับมาดีมากเลย ร่างสองของมันจะมีท่าหนึ่ง ที่เวลาเราโจมตีแล้วก็ฆ่า Pokemon ตัวอื่นได้ Pokemon ตัวนั้นจะมีของ drop ให้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม แม้แต่ท่ามันยัง drop ให้ได้เลย ซึ่งดีมากๆเดี๋ยวเราเพิ่มเลือดให้กับตัวนี้ก่อน คาไบเรา แล้วเอา ไก่ออกมา โจมตี ใช้ท่า Flame Charge เกือบตายเนี่ย ท่าเดียว โอ้โห Ember เรียบร้อย กูได้หนังมาแล้ว มาสิ เดี๋ยวทำรองเท้าซะก่อน เอาโต๊ะคราฟออกมา วิธีการทำรองเท้า วางโต๊ะคราฟลงไป เสร็จแล้วก็เอาหนังมาทำเป็นรองเท้านี่ได้รองเท้าเรียบร้อยสักเมื่อไหร่ล่ะ ทีนี้เราก็เอารองเท้าไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาขนนก จำไม่ได้ว่าข้างบนหรือข้างล่าง เดี๋ยวลองดูซะก่อนไม่ได้ น่าจะเอาไว้ข้างล่าง นี่ไงเราก็ได้รองเท้ารันบูทมาเพิ่ม วิ่งเร็วตั้ง 50% นะ แหมปุ๊บนี่มันจะวิ่งเร็วนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ดีมากบอกเลย นะตัวนี้ตัวนี้นี่ ตัวนี้อย่างดี ตัว buffalo ตัวนี้โอ้โหเลเวล เนี่ยเลเวล50มันจะมีท่าหนึ่งที่โจมตีแบบ ศัตรูปุ๊บตายเลยนี่เห็นไหม ท่าเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวเลเวลนะ เราจะพยายามหนีโอเค รอดโอ้อยากได้ Pokemon center สักอันซะก่อน มีไหมเนี่ย โอ้โห ไม่มีเลยฮะ <laughs> ไม่มีอะไรเลย ตรงนู้นก็มีเนี่ย โอ้ย ได้เลี้ยวรู้มากับไอ้ตัวนี้มาก็ดีอยู่หรอก แต่เราหาที่อันนี้ไม่เจออุ้ยเจอบางอย่างเจอบางอย่างตัวนี้ เหมือนเป็นปราสาทอะไรสักอย่าง โอ้ กิน ปราสาทอะไรอ่ะ ดูดิ โอ้เจอคนด้วยเจอคนเจอคน เจอคนตรงนี้ กาไบเรานี่ค่อนข้างที่จะฟื้นคืนชีพเร็วมาก ดูนี้ดิ อันนี้อะไรอ่ะหลุมศพอีกไหมรอบที่แล้วเราเจอหลุมศพ เข้าไม่ได้ด้วย ทางเข้าอยู่ตรงไหนน่าจะข้างบนนี้ เอานิ้ววางซะก่อน บันได อ๋อหลุมศพ นี่คือหลุมศพอีกแล้ว ก็ดีนะเรา mark ไว้ไหม มัน mark ยังไงเนี่ย เราเขียนว่าหลุมศพ หลุมศพ โอเค ได้มาหนึ่ง mark หลุมศพ แต่ตอนนี้เรายังไม่อยากสู้อย่าพยายามเข้าไปใกล้มัน ดูมันซะก่อนโอ้มันมีผีนี่ โอ้โหสู้อีกแล้ว เฟรม ถ้าไฟ หนีได้ไหมอยากหนีอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยรัน หนีได้อยู่ เดี๋ยวลงไปข้างล่าง โอ้โห โอเคเรียบร้อย เอาครับผม เดี๋ยวเอากระไบออกมาซะก่อน กระไบลูกพ่อ แกต้องออกมา <laughs> มานี่สิ กระไบ เอาครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย
ไป